หนุ่มซี ศิวัฒน์พูดแล้วค่ะ ปมถูกโยงพิธีกรแอบกินครีเอทีฟของรายการค่ะ เป็นที่ทราบกันดีค่ะ เพจดังเจ๊มอย108ออกมาเผยว่า การบ้านวันนี้ไม่ได้ต้องการมาแฉหรือทำร้ายใครนะจ๊ะ แต่แค่อยากเตือนว่ากาเมสุมิจฉาว่ากันในเรื่องพิธีกรเจ้าเสน่ห์รายนี้ ฮีเขาอารมณ์ดีนะ มีเมียสวยเลยแหละ ตอนนี้แต่งงานแต่งกันเรียบร้อยแล้ว ด้วยความเป็นพิธีกรก็ต้องไปจัดรายการ แต่ไม่ได้จัดแค่รายการเท่านั้นนะจ๊ะ ฮีเขาจัดคนอยู่เบื้องหลังรายการด้วยจ้า หลังจากที่สาวกาเมเป็นคนมั่นชนิดที่ใครเห็นก็ต้องหลงชอบแหละ แต่แปลกที่กลับไม่ใช่คนสวยเลือกได้ เพราะว่าถ้าเลือกได้จริงนางคงไม่มาแอบกินคนมีเจ้าของหรอก ช่างหน้าช่างผมรู้คนในสตูรู้ แต่เมียพิธีกรไม่รู้จ้า บัดนี้พิธีกรหนุ่มกับสาวมั่นครีเอทีฟเขาโลสำเภาจนวารีดำเนินไปถึงไหนละจ้า แต่ไม่มีใครกล้ายุ่งเพราะอีสาวมั่นตามแหกไม่ไว้หน้าเลยจ้าแม่ หลังจากอีเมลส่งภาพมาถามว่ารู้จักครีเอทีฟรายการดังนี้ไหม กูก็รู้จักรายการนะ แต่ไม่รู้จักครีเอทีฟคนมั่นหรอก ถามว่าสวยไหมสวยแหละ แต่ไม่น่ามาหลงคารมเพราะพิธีกรปากหวานรายนี้เลย ตบมือข้างเดียวไม่ดังอะเนาะปอลอเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต่อให้เมียจะสวยสร้างภาพว่ารักกันจนใครอิจฉา แต่ก็ทำให้รู้ว่าความสวยไม่สามารถหยุดความเจ้าชู้ได้นะจ๊ะแฮชแท็กงดพาดพิงถึงใครแค่อยากโพสต์ลอยๆเตือนเท่านั้น เม้นกันดีๆนะที่รักท่ามกลางคอมเมนต์ที่ออกมาเผยอักษรย่อกันอย่างมากมายค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือหนุ่มซี ศิวัฒน์นั่นเองถูกยกชื่อมาด้วยทำให้เจ้าตัวต้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า เห็นหมดแล้วไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ใช่ตนอยู่แล้วทุกคนสามารถไปดูที่ Workpoint ได้ ก็ไปถามเอาเลยครับ ผมว่ามีคนรู้แล้วกันว่าเป็นใคร ฉะนั้นผมว่าผมไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายหรือแก้ตัวว่ามันไม่ใช่ผมนะครับ พร้อมทั้งบอกว่าเรื่องแบบนี้ใครทำก็รู้แหละ เพราะปิดกันไม่ได้ เรื่องที่ไม่ออกมาชี้แจง เพราะว่าถ้าชี้แจงก็ยังมีคนเข้าใจผิดก็ไม่ต้องชี้แจง เพราะอันไหนเป็นเรื่องจริงก็คือเป็นเรื่องจริง เมื่อถามถึงภรรยาอย่างเอมี่กลิ่นประทุม ก็รู้ข่าวและอ่านจากเพจก่อนที่เจ้าตัวจะรู้ แต่สาวเอมี่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเชื่อใจหรือแอบไปสืบอะไรมาหรือเปล่า แต่สำหรับตนตนรู้ตัวว่าผมจะต้องทำตัวอย่างไง งานนี้จะเป็นใครนั้นคงต้องรอติดตามชมกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ